เคยได้ยินคำพูดที่บอกว่าลุกก่อนก็รอดลุกทีหลังก็จ่ายรอบวงมันเป็นเรื่องของตัวบริษัทที่เขาเลือกเข้าไปทำไม่สำเร็จหรือโดนหลอกลวงเขาก็จะเอาไปบอกกับหลายๆคนมันหลอกลวงทุกกิจการไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามก็จะมีคนสำเร็จแล้วก็จะมีคนที่ล้มเลิกในธุรกิจเครือข่ายก็เป็นกิจการอีกหนึ่งกิจการท่านเข้ามาทำมันแล้วแล้วท่านไม่ทำซื้อแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วท่านไม่เปิดหน้าร้านท่านก็คือคนล้มเหลวได้หนึ่งคนแล้วก็เช่นเดียวกันนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่จะประสบความสำเร็จได้มันก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาทำยังไงให้ตัวเรามันดีขึ้นทันยุคทันสมัยมากขึ้นตอนนั้นก็ได้รับโอกาสมาจากน้องคนหนึ่งผมก็ไม่ลังเลเลยมาเจอกับธุรกิจอินดีมผมได้มาเจอกับพี่ก้องผมได้มาเจอกับแผนการตลาดมหัศจรรย์แบบนี้สินค้าที่มันเป็นนวัตกรรมแบบนี้ผมก็ตัดสินใจสำเร็จตั้งแต่วันนั้นเลย ที่ผมตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมเนี่ยก็เพราะว่าได้รับการอนุญาตจากสคบจริงๆจ่ายภาษีจริงสินค้าก็ได้รับอนุญาตทุกตัวอินดีมขายสินค้าที่เป็นนวัตกรรมกลุ่มที่อยู่ในการใช้ในชีวิตประจำวันสกินแคร์กลุ่มเสริมอาหาร
มีรายได้จากอินดีม
รวมทั้งหมดตอนนี้ก็เจ็ดสิบสองล้านบาทเป็นรายได้ที่เป็นกำไรไม่มีต้นทุนอยู่ในนั้นแล้วเราลงมือทำเราก็ได้รับตามนั้นเพราะว่ารายได้ที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยได้รับการโอนมาจากทางบริษัททั้งหมดจริงๆรูปแบบการจ่ายของอินดีมเนี่ยค่อนข้างจะให้เยอะสามารถที่จะเริ่มต้นทำได้แบบกว้างมากไม่ต้องลงทุนเยอะหลักร้อยก็สามารถเข้ามาร่วมได้เช่นกัน งานธุรกิจใดๆก็ตามในโลกใบนี้เริ่มต้นจากความเชื่อถ้าหากว่าท่านเชื่อท่านศรัทธาท่านจะหาทางทำมันได้และไม่มีวันล้มเลิกถ้าวันนี้ท่านทุ่มเทกับมันอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปอาจจะเป็นคุณครับ